A jolt and then you'll die.
ครับสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่นายไข่นุย Channel นะครับผมโอเคครับผมวันนี้เดี๋ยวเราจะมาลุย raid แปดใหม่กันนะครับผมอ่ะเราจะมาวิเคราะห์แล้วก็เราจะมาลองเล่นกันดูนะ ว่า raid แปดใหม่เนี่ยเราจะเล่นยังไงมีเทคนิคการเล่นยังไงนะครับผมและจะแตกต่างกับ raid แปดเก่ายังไงเนาะอ่าถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันเลย สำหรับคนที่กำลังหาร้านเติมเกม Seven Knight สอง หรือเกมอื่นๆนะครับผม ผมขอแนะนำร้าน OverTopup เลยถูกกว่าเติมเองแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถ add Line หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปไปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่า raid แปดใหม่เนี่ยมันเป็น raid แปดที่ไม่เหมือนกับอันเก่านะ อันเก่าเนี่ยรอยร้าวแห่งมิตินะครับผมคือ raid แปดอันนี้เลย อันใหม่เนี่ยจะเป็น raid แปดที่ชื่อว่าจุดจบความสัมพันธ์อันเลวร้ายอันนี้เลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะใช้ตั๋วที่ต่างกันด้วยนะครับผม อ่าเดี๋ยวผมจะเปิดตั๋วให้ดูก่อนนะครับ อ่า นี่ไง นี่ raid แปดเนี่ย อันใหม่เนี่ยจะมีตั๋วลักษณะแบบนี้นะครับผม อ่า อันนี้คือ raid แบบเดียวเนาะ อืม แบบเดียว ส่วน raid ปาร์ตี้เนี่ยผมยังไม่ได้แลกมาเนาะ นี่ถ้า raid แปดธรรมดาจะเป็นอย่างนี้นะครับ จะใช้ตั๋วต่างกันนะ ใช้ตั๋วร่วมกันในการลงไม่ได้นะครับ แยกกันโดยสิ้นเชิงเลยเนาะ แต่ว่าตั๋วเนี่ย ตอนนี้ผมลองฟาร์มฟิลล่าสมบัติแบบยากมากนะครับผม อ่า ฟาร์มฟิลล่าสมบัติอันนี้เลยแบบยากมากซึ่งตอนแรกคิดว่ามันจะ drop เหมือนกันนะ แต่ว่ามันไม่ได้ drop แบบยากมากนะครับ แบบแผนที่ขาวนะ แต่ผมยังไม่ได้ลองฟาร์มแผนที่เขียวนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดใครมีข้อมูลว่า drop หรือไม่ drop เนี่ยบอกผมด้วยนะครับผม โอเค ผมยังไม่ลองฟาร์มเนาะ ถ้าเรามีตั๋วแล้วก็เดี๋ยวไปลองเล่นกันเลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปอธิบายแต่ละ step นะฮะ เพื่อนๆเข้ามาที่ raid ปัด raid ตรงนี้นะครับผม แล้วก็เข้ามาที่ raid แปดคนตรงนี้เลยนี่ ก็จะมีฟังก์ชันใหม่ตรงนี้นะครับผม กดต่อสู้เลยนะครับผม ตอนนี้ผมลองลงไปสองด่านแล้วเนาะ อันนี้เหลือสาม สี่โอ้ยมันมีถึงชั้นสิบห้าเลยครับผม raid แปดเดียวเนาะ อ่า ก็เหมือนกัน เหมือนกับ raid แปดแบบว่าก่อนหน้านี้นะครับผมที่เราต้องผ่านชั้น สิบสี่ สิบห้า ก่อน ถึงเราจะไปลงแบบปาร์ตี้ได้นะครับผม ก็จะมีปาร์ตี้มาแล้วเหมือนกันนะครับ นี่ ปาร์ตี้ก็จะมีถึงชั้นหกเนาะ อืม ประมาณนี้เลย ซึ่ง อ่า raid แปดเนี่ยสำคัญยังไง raid แปดใหม่เนี่ยมันสำคัญตรงที่นี่แหละครับผม เนี่ย ตรงนี้เลยมันเป็นวัตถุดิบในการ craft ของรักนะครับผม มันเพิ่งเข้าเซิร์ฟ global มาแค่สามชิ้นนะครับผม เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมไปเจาะลึกเรื่องของรักอีกทีนึงนะครับผม วันนี้เดี๋ยวเรามาเจาะลึกเรื่องการลง raid แปดอ่าแบบใหม่ก่อนดีกว่านะครับผม โอเคครับผม raid ไป raid แปดใหม่เนี่ยมันจะเป็นบอสคาตาทรอปนะครับผม คาตาทรอปเนาะ อ่า ตรงนี้เลยก็คืออีวานนั่นแหละฮะ <laughs> โอเคครับผม อ่า raid ไปนี่แปดใหม่เนี่ยมันจะไม่เหมือนไม่เหมือนกับ raid เก่านะ ตรงที่ raid เก่าเนี่ยเราจะตีบอสใช่ไหมครับผมตีบอสให้มันเลือด เขาเรียกอะไรนะ ให้เลือดเลือดบอสหมดจนเหลือศูนย์ถึงจะชนะใช่ไหมครับ แต่ raid แปดแบบใหม่เนี่ยมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งก็คือเราจะต้องป้องกันนะครับผมเอ่อต้องต้องป้องกันพีเน่นะครับผมให้เลือดพีเน่เข้าสู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมคือเราไม่สามารถโจมตีบอสตัวนี้ได้นะครับผมอ่าเราทำหน้าที่ป้องกันอย่างเดียว ไปกำจัดมอนไปฮิวอะไรอย่างเงี้ยครับผมข้างในจนเลือดอ่าตัวพีเน่นะครับผมเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะโอเค ตัวที่ผมแนะนำเนี่ยตัวที่ผมแนะนำนะครับจะเป็นตัวฮิวหมดเลยนะครับผมในการลง raid นี้นะคือยิ่งเพื่อนๆเนี่ยยืนนานเท่าไหร่ยืนได้นานเท่าไหร่ยื้อฮิวได้นานเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะทำให้ เอช พี ของพีเน่เนี่ยเต็มเร็วขึ้นเท่านั้นนะครับผมอ่า เนี่ยจะไม่มีตัว damage เลยนะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยโคเซตจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้เนาะอืมแต่ผมคิดว่าผมจะใส่ไว้ตัวหนึ่งนะครับเพื่อในการเคลียร์ลูกน้องของของบอสนะครับผมอืมประมาณนี้เลย อืมตัวที่ผมแนะนำเนี่ยก็จะเป็นลูดี้นี่ต้องมีเลยนะลูดี้จำเป็นต้องมีนะครับผมลูดี้เนี่ยถ้าให้ดีควรจะมีลูดี้แสงอีกตัวด้วยเพื่อ combo กันนะอ่าสลับกันใช้ ultimate นะครับผมเพื่อทำให้เรามีเกราะมากยิ่งขึ้นเนาะอ่าตัวถัดมาตัวถัดมาเนี่ยที่แนะนำก็จะเป็นตัว อ่าน้องเชนะครับผมอ่าน้องเชกับเซน่าเนี่ยสามารถ combo กันได้เนาะอ่าน้องเชเนี่ยเราจะ boost เกจ ulti ให้ตัวลูดี้กับดี้แสงได้ใช่ไหมครับผมอ่าส่วนเซน่าเนี่ย ulti มันจะทำให้จะทำให้ reset cooldown ของ skill ได้ถูกไหมครับผมอ่ามันก็เลยสามารถ combo กันได้เนาะเชเซน่านะครับผมตัวถัดมาเนี่ยก็จะเป็นตัว heal อีกตัวหนึ่งครับคือคารินนะฮะคารินเนี่ยเป็นตัวเน้นความ heal เลยแหละเออ heal ยิ่งเรามีประดับแบบว่าลด cooldown เนี่ยเราก็จะได้ heal ถี่ยิ่งขึ้นนะครับผมแนะนำเลยนะด่านนี้ ตัวถัดมาที่แนะนำก็จะเป็นน้องเอียนนะครับผมน้องเอียนเนี่ยต้องใช้เหมือนกันเนาะเอียนก็เป็นตัว heal หมดเลยเนาะอืมส่วนเฮนรี่เฮนรี่นี่อ่าผมก็ใช้ในทีมเหมือนกันเนาะก็เป็นตัว heal อีกหนึ่งตัวเหมือนกันคือตัวที่ผมพูดถึงเนี่ยผมจะอัพเต็มเห็นไหมเลเวลห้าสิบหมดแล้วนะครับอ่าเมลิซ่าก็เหมือนกันเมลิซ่าเนี่ยก็ยังเป็นตัว heal เหมือนกันนะครับผมอ่าก็สำคัญในดันนี้เหมือนกันเนาะถัดมาเนี่ยจะเป็นตัวทางเลือกนะครับผมเพื่อนๆจะใส่โคเซตก็ได้ครับผมหรือว่าเพื่อนๆจะใส่ถ้าไม่มีโคเซตเนี่ยเพื่อนๆสามารถใส่อ่าตัวลูกี้ได้นะครับผมเพราะว่าลูกี้เนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าเป็นอ่าอ่า ultimate skill เนี่ยมันจะทำให้ตีไวถูกไหมครับอ่าเวลาตีไวเนี่ยมันจะ boost ทั้งเกจ ulti อ่าของเชนะครับผมทำให้ใช้ ulti ได้เร็วขึ้นหรือว่า boost เกจ ulti ของทุกตัวละครเลยซึ่งสำคัญมากๆเหมือนกันนะตัวลูกี้คิดว่าน่าจะมีประโยชน์มากกว่าตัวโคเซตนะครับผมโคเซตมันอ่าได้แค่เคลียร์มอนเฉยๆแต่ว่าลูกี้เนี่ยมันได้ buff ของทั้งทีมเลยซึ่งมันมีประโยชน์กับดันนี้มากกว่าอ่ะส่วนตัวผมจะใช้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมผมไม่มีดี้แสงเนาะผมก็เลยไม่ได้ใส่ดี้แสงลงไปเนาะโอเคเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนของให้น้องลูกี้แป๊บนึงนะครับอ่าใส่เป็นของ damage ของโคเซตไปเลยเนาะนี่จะได้เคลียร์มอนไวๆ อืม ของก็ประมาณนี้เลยนะครับผมถ้าเป็นไปได้เนี่ยใส่เซตลด cooldown ให้กับทุกตัวเลยก็ได้นะครับผมอ่าประมาณนั้นเลยให้เราใช้ skill ได้บ่อยที่สุดที่เท่าที่เป็นไปได้นะครับผมส่วนสัตว์เลี้ยงเนี่ยผมจะใช้เป็นตัวคารินนะครับอ่าคารินเพื่อลด cooldown เนาะอ่าคารินมันจะมี passive อ๋อ skill ที่ลด cooldown skill สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่ามันสามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับ โอเคนี่ผมจะใช้เซตนี้ในการเล่นนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยตัวหาค่อนข้างยากนะครับผมผมเพิ่งถึงขั้นที่สามขั้นที่สี่เองเดี๋ยวพอดีว่ามีหลายๆคนถามมาเลยว่าไอ้ดันนี้เล่นยังไงผมก็เลยเดี๋ยวมาทำคลิปก่อนดีกว่าตอนแรกเนี่ยกะจะรอให้ชั้นสิบสี่ สิบห้าก่อนแล้วค่อยทำคลิปทีเดียวแต่ว่ายังไงยังไงอ่ะก็ต้องทำอยู่แล้วก็เลยเดี๋ยวมาทำคลิปให้เพื่อนดูก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูของตัวละครที่สวมใส่ทั้งหมดนะครับผมแต่ว่าผมยังไม่ได้จัดแบบว่าให้มันดีๆนะแต่ว่าผมจะแนะนำเป็นเซตลด cooldown นะครับผมอ่ะประมาณนี้เลยนะครับผมหลักๆคือจะเป็นน้องเชใส่เซต speed เนาะอ่าใส่เซต speed หมดเลยนะครับผมเพื่อจะทำให้ boost damage ได้อ่าใช้เกจ ulti ได้ไวมากยิ่งขึ้นนะครับอ่าเนี่ยประดับเนี่ยก็จะเน้นเป็นนี้สามชิ้นไปเลยนะครับจะเพิ่ม ultimate แบบเร็วมากๆบอกเลยดีมากนะครับอ่าตัวอื่นก็จะประมาณนี้เลยนะอืมก็จะไม่ได้เน้นตัวอะไรพิเศษเดี๋ยวน่าจะต้องมาจัดใหม่อีกทีหนึ่งอย่างที่บอกครับผมเน้นเน้นเซตลด cooldown ไปเลยนะครับผมจะได้ heal รัวๆนะ heal เร็วๆถ้ายืนไม่ไหวก็อาจจะลองเปลี่ยนเป็นเซต defense นะครับแต่ว่าคิดว่าน่าจะไหวเซตลด cooldown นะครับอืมโอเคถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันเลยนะฮะ นี่กดเริ่มเกมได้เลย นี่เข้ามาก็จะเจอกับคุณบอสนะครับผมซึ่งเราไม่สามารถตีบอสตัวนี้ได้นะครับผมเป็นเป็นการเล่นที่คล้ายๆกับอ่าเขาเรียกว่า ที ดี หรอไม่ไม่ไม่เชิง ที ดี หรอกเนาะเป็น defense ดีกว่าเออเป็นป้องกันอ่าป้องกันตัวพีเน่นะครับผมระหว่างนี้ก็เคลียร์มอนแล้วก็หลบ skill พวกวงกว้างด้วยนะครับผมอ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยพวก skill พวกนี้เราต้องหลบนะอืมเห็นไหมครับ นี่ โอเคนี่ไอ้พวก skill ต้องหลบนะครับถ้าไม่หลบนี่ตายได้นะฮะ นี่ต้องหลบ skill ด้วยนะครับนี่จะประมาณนี้เลยส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าไม่ตายตรงไอ้วงนะครับผมไม่ตายตรงวงอ่ะมันก็น่าจะผ่านนะครับ <laughs> เออเนี่ยเห็นไหม อืมเนี่ยหลอดพีเน่สังเกตดูหลอดด้านข้างนะครับผมของพีเน่เนี่ยอ่ามันมันจะลดลงเร็วนะครับผมอ่าตรงนี้เราต้องถอยห่างนะอ่าไม่งั้นเราจะโดน damage นะครับอืม นี่หลอดพีเน่เต็มก็ชนะแล้วนะครับผม raid นี้ก็ ไม่ได้ใช้ damage แต่อย่างใดเลยนะครับผมซึ่งเป็นการการเล่นที่หลากหลายเหมือนกันนะเกมนี้อ่ะเออแปลกแปลกเหมือนกันนะครับผมส่วนใหญ่จะมีแต่แบบว่าเออน่าจะเป็นเป็นค่าบอสอะไรอย่างเงี้ยเนาะเอออันนี้คือป้องกันนะเออเป็นการเล่นที่แปลกใหม่เหมือนกันนะโอเคประมาณนี้เลยนะฮะโอ้โหเกลือมากนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปลองดูอีกรอบเลยกันนะในชั้นถัดไปนะครับผมผมมาครับผมรอบนี้มาลองเคลียร์ชั้นที่สี่ดูนะแต่ว่าตอนนี้น่าจะยังไม่ได้ตึงเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเพิ่งชั้นที่สี่เองนะฮะ อ่าปรับ mastery เป็นป้องกันหมดเลยนะผมอืมเป็นป้องกันหมดเลยอ๋ออีกอย่างนึงครับเสริมอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดใครมี ruby เหลือนะครับผมจะแนะนำให้อัพ mastery อันนี้นะครับจะทำให้ผ่านด่านง่ายยิ่งขึ้นอ่ะเลเวล ร้อยห้านะครับผมเพิ่มปริมาณฟื้นฟูที่พันธมิตรสร้างขึ้นอันนี้เลยนะครับอ่าจะทำให้เราฮิวแรงขึ้นนะเพื่อนๆนะอืมอันนี้คือพันธมิตรได้รับนะครับอันนี้สร้างขึ้นเนาะอืมประมาณนี้เลยเลยอันนี้ดีมากดีมากคุ้มอยู่นะครับแค่ เจ็ดพัน ruby เองเนาะ อืมโอเคอ่ะเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับในชั้นที่ห้านะฮะชั้นที่สี่นะครับขออภัยครับ อ่าก็เหมือนเดิมนะครับผม นี่เราก็ นี่ก็เคลียร์มอนครับผมระหว่างนี้ก็เคลียร์มอนพยายามอย่าให้เขาเรียกว่าอย่าให้ตัวละครมันกระจัดกระจายมากเกินไปนะครับบางทีเนี่ยถ้าเกิดสมมุติวงมันมาเนี่ยถ้าเกิดเรารวบไม่ทันก็งานเข้าเหมือนกันนะอืม งานเข้าเหมือนกัน นี่เห็นไหมเนี่ยถ้าเราปล่อยไว้เนี่ยเห็นไหมพีเน่ก็จะเห็นไหมชนะขึ้นเรื่อยๆนะครับผมเห็นไหมเห็นไหมเออ คือยืนนานยืนนานดีกว่านะครับผมยืนนานใช้คำว่ายืนนานรูดี้จะโดน skill อะไรไม่ทราบผมไม่ใช่รูดี้นะครับ <laughs> เนี่ยตัวอื่นจะโดน damage นะครับแบบนั้นเนี่ยอืม ต้องต้องหลบต้องหลบเมื่อกี้ผมไม่ได้หลบด้วย <laughs> โอเคนี่ก็จะประมาณนี้เลยอ่ะเนี่ยระวังวงพวกนี้ให้ดีนะครับระวังวงพวกนี้นะยิ่งขั้นสูงๆอ่ะผมคิดว่าวงพวกนี้ก็น่าจะมาแบบแป๊บเดียวแป๊บเดียวเนาะเราต้องขยันรวบหน่อยนะครับขยันรวบตัวละครนะครับอืมแต่ชั้นแรกๆมันไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ไงเออแต่ชั้นหลังๆเนี่ยโดนทีเดียวน่าจะมีตายกันบ้างครับอืมนึกออกไหม ประมาณนี้นี่เนี่ยพวกวงพวกเนี้ยระวังนะครับอืมต้องหลบต้องหลบ ผมว่าน่าจะเล่นได้กันทุกคนเนาะ อืม นี่คือไม่จำเป็นต้องมี damage สูงก็ผ่านได้นะครับอ่าประมาณนี้เลย อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วไปดูกันอีกอ่าสองรอบเนาะผมยังลงได้อีกสองรอบนะครับผมอ่ะเดี๋ยวลองไปดูกัน โอ้โหเดี๋ยวนะผมเลือกกล่องเดิมมันก็ได้อันเดิมอ่ะโอ้โหนี่คือดวงดีจริงๆนะฮะ โอเคอ่ะเดี๋ยวเราไปลุยชั้นห้ากันต่อนะครับ วันนี้น่าจะจบได้แค่ชั้นหกนะครับเพราะว่าบัตรดันเนี่ยผมดูหลายส่วนแล้วมันไม่มีเลยยกเว้นแผนที่เขียวที่ผมยังไม่ลองฟาร์มเนาะถ้าใครมีข้อมูลก็บอกผมได้นะครับผมหรือว่าคอมเมนต์บอกเพื่อนๆด้านล่างไปได้เลย โอเคมาลองไปดูชั้นห้ากันดูนะครับ เนี่ยลงหน้าวันนี้น่าจะได้แค่ชั้นหกนะครับเพราะผมรีไปแล้วด้วยเมื่อวานก็รีไปแล้วเนาะตั๋วมันมีแค่นี้นะครับผม โอเคเนี่ย ก็เคลียร์มอนตามปกติเลยนะครับผมเคลียร์มอนที่เนี่ยที่มันมาแบบว่ามาหาพีเน่นะครับเนี่ยเห็นไหมเราจะใช้พลังแบบว่าเหมือนแบบซูเปอร์ไซย่าเหรอดราก้อนบอลแบบว่ายิงพลังใส่กันอ่ะเออ นี่อ่ะในตรงนี้ก็หลบหน่อยนะครับอืมวงพวกนี้อ่ะอย่างที่บอกครับยิ่งชั้นสูงอ่ะนั่นจะยิ่งไล่อ่ะยิ่งชั้นสูงยิ่งร่ายไวแน่นอนนะครับผมแล้วก็โดนทีเดียวน่าจะตายแต่ตอนนี้ผมคิดว่าโดนก็ไม่น่าจะเป็นไรนะครับ อืมเนี่ยก็จะอารมณ์ประมาณนี้แต่ใครมีดี้แสงเนี่ยจะผ่านได้ง่ายกว่าคนไม่มีนะแต่ว่าไม่ใช่ว่าคนไม่มีดี้แสงจะไม่ผ่านนะครับเดี๋ยวผมจะลองทำให้ผ่านให้ดูนะครับเพื่อนๆนะเออว่ามันจะผ่านหรือเปล่าแต่ผมคิดว่ามันน่าจะผ่านนะครับเนี่ยวงเนี้ยเราออกห่างเพื่อนๆก็ได้นะครับอ่าโอเคเนี่ยมันจะโดนอุกกาบาตเห็นไหมครับเมื่อกี้อ่าแต่ต้องสังเกตดูดีๆนะว่าว่าวงมันขึ้นที่ตัวไหนนะฮะ นี่เนี่ยไอ้พวกนี้ก็รวบนะครับรวบเหมือนเดิมอืมเนี่ยโอ้ยวงอย่างเยอะเลยเนี่ยวงเริ่มเยอะแล้วนะครับ โอเคพี่นี่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเก้าสิบหกแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงก็ชนะแล้วนะฮะ อ่าเรียบร้อยครับผม เออ คือหลักๆคีย์หลักของดันนี้เนี่ยคือเอาตัวตัวที่มันมี buff ป้องกันแล้วก็ตัว heal นะครับเป็นหลักเลยเนาะเอามาลงดันนี้อืมที่เหลือเนี่ยไม่มีอะไรเลยครับไม่มี damage เราไม่จำเป็นต้องทำของ damage มาลงดันนี้เลยนะอืม โอเค มาเดี๋ยวได้อีกรอบหนึ่งนะครับผมได้อีกรอบหนึ่งเพราะผมมีตัวอีกหนึ่งใบเนาะ โอเคครับผม ฮิวรัวๆครับผมฮิวรัวๆไปเลยโอเค skill อะไรไม่ต้องไปสนใจแค่หลบวงก็พอนะครับผม ส่วนพวกมอนเนี่ยน่าจะถึกขึ้นในในรอบหลังๆนะครับอ่าตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันมันเล็งตัวไหนผมนะน่าจะคารินนะฮะโอเคคารินจริงด้วยเห็นไหมมันจะมีอุกกาบาตมานะครับถ้าเกิดว่าไม่เอาคารินหลบเนี่ยตัวอื่นก็จะโดนไปด้วยนะเพื่อนๆเนาะ หลบหน่อยนะครับโอเคหลบวง โอเค มีตะขาบเลื้อยผ่านนะฮะ <laughs> มีตะขาบเลื้อยผ่านด้วย โอเคเห็นไหมใครที่มีตัวฮิวหรือว่าได้ทำตัวฮิวไว้เนี่ยผมแสดงความยินดีด้วยนะครับแต่ว่าบางคนเนี่ยไม่ได้ทำตัวฮิวหรือว่าไม่ได้ไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้อัพเวลหรือว่าไม่ได้ซื้อเศษมาเนี่ยโอ้ยค่อนข้างลำบากเหมือนกันนะอืมเพราะว่ามันค่อนข้างจะลงยากเหมือนกันนะครับถ้าเลเวลน้อยหรือว่าเขาเรียกอะไรอ่ะไม่ได้ปั้นตัวละครมาครับอ่าก็ผ่านแล้ว นี่ก็อาจจะลงประมาณนี้เลยมาดูรอบสุดท้ายกันนะครับว่าเราจะได้ของอะไรนะ โอเค เหมือนเดิมสามรอบเลย โอ้โห นี่ผมเกลือมากเลยใช่ไหมโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ วันนี้เนี่ย ใครสงสัยอะไรหรือว่ามีคอมเมนต์อะไรเพิ่มเติมเนี่ย สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับผม อ่า ผมพูดผิดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม ใครว่างๆก็มาดู stream ผมได้นะครับ ผม stream ประมาณช่วงช่วงบ่ายของทุกวันนะครับผม อาจจะมีหยุดวันเสาร์อาทิตย์บ้างนะฮะ อ่า โอเคครับผม บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันครับผม